ค่ะมื้อนี้แม่อ๋อยสิพามาเฮ็ดกับข้าวเลยค่ะมาเฮ็ดยำกินแลงค่ะมาเด้อลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆมาเฮ็ดยำกินนำกันเลยค่ะมาค่ะมามาเบิ่งวิธีทำเลยค่ะ
เราชนะเราชนะรอกันมาทั้งปีเราชนะเราชนะรอจนถึงวันนี้เราชนะเราชนะคงต้องรอต่อไป
เวลาเฮ็ดกับข้าวต้มสวยมาดิ สวยห้องนะ
Yeah yeah yeah
เอาแค่ นั้นก่อน
คนไหนที่ยืนยันตัวตนได้และช่วยบอกผม
เอาเป็นน้ำเออเป็นน้ำกับน้ำล้าง
เอาล้างไป
ส่วนชาวบ้านพวกนี้คงต้องรอต่อไป คงต้องรอต่อไป อย่าอย่าอย่า
ค่ะมาเด้อค่ะบัดนี้มาเบิ่งวิธีทำการปรุงนะคะ ลูกๆหลานๆทั้งหลายพี่ๆน้องๆทั้งหลาย มาดูวิธีปรุงยำค่ะมื้อนี้ยำตีนไก่ เออบ่ยำรวมมิตรล่ะค่ะมีหยังในตู้เย็นเขาก็เอานั่นใส่ไปเลยค่ะ ง่ายๆยุคโควิดเฮ็ดกินอยู่บ้านเลยค่ะเด้อ อันนี้น้ำกระเทียมดอง แล้วก็จะเป็นมะนาว มะนาว ใส่มะนาวลงไป มะนาวแล้วก็จะมีรสดีนิดนึง
ก็บอกใคร
จะเป็นเต็งเสียงมัน
บ่
อ๋อค่ะ มันฟงค่ะมันฟง เอาแล้วค่ะ
ใส่ผักหอม มาเด้อพี่น้องมากิน
มาเบิ่งวิธีเฮ็ดค่ะ
มาเบิ่งวิธีเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
มากินนำกันเด้อค่ะ
มากินนำกันเด้อพี่น้องนะ นี่ครับราดลงแล้ว ที่เฮ็ด น้ำยำก็แซ่บพี่น้อง
เฮ็ดง่ายๆเลยบอกเพิ่นพร้อมบอกพี่น้องเขาพร้อมเฮ็ดง่ายๆเลยค่ะเอาแบบง่ายๆ ทำแบบง่ายๆเลย ครัวแม่อ๋อยบ่มักยากเอาแบบง่ายๆเลยลูกกินง่ายๆอยู่ง่ายๆช่วงโควิดเนาะ นี่จะเยอะๆหน่อยเนาะ เยอะหน่อย เดี๋ยวเอาขาดไป
Yeah, yeah,
ถาดมันน้อยค่ะ ถาดมันน้อยของหลายโพดเฮ็ดหลายหลายเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อลูกเพื่อหลาน มาเด้อผู้ใดอยู่ไกลมาเอาไปกินเด้อย้ำเด้อ เลยอยู่ใกล้ๆกันมาเอาไปกินเด้อจ้าเด้อนี่แม่อ๋อยเฮ็ดเพื่อละ นี่ค่ะ เราก็ปรุงน้ำหมักน้ำยำเขาให้ได้ก่อนค่ะ เบิ่งอุปกรณ์เขานี่แหละบ่ต้องตายตัวดอกเฮ็ดแบบเขาแซ่บเขานี่แหละมักจั่งใดเขาก็ใส่ อาจจะมีเลียราดเนี่ยค่ะขอโทษโปรดอภัยเด้อถาดมันน้อยเด้อ ถาดมันน้อยนะคะลูก บัดนี้เรียบร้อยบัดนี้ค่ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันรสชาติก็ตามใจได้อลูกเด้อผู้ใดมัก จังไดก็ปรุงเอาสำหรับครัวแม่อ๋อยนี่คนในครอบครัวก็มักเผ็ด สามรสล่ะค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานมีเค็มนิดๆต้องให้เผ็ดมีเปรี้ยวมีหวานนำนะคะ แล้วกินบ่คือกันบางครอบครัวก็กิน บ่คือกันนะคะ มาผู้ใดมักอยากซิมฝีมือแม่อ๋อยก็มาเด้ออยู่ใกล้ๆก็เอามาเด้อ ผู้อยู่ใกล้ๆก็ได้ลูกๆหลานๆทางใดผู้ ได้กลับบ้านก็ดีบ่ได้กลับบ้านก็ดีผู้โรงเรียนปิดโรงเรียนเปิดก็ดีมาเด้อมาไปกินเด้อ เฮ็ดเพื่อล่ะมื้อนี้เฮ็ดเพื่อ เยอะมาก เยอะมากเลยค่ะมาเอาไปกินเด้อลูกๆเอ้ยลูกๆหลานๆมาเอาไปกินมาเอาย้ำไปกินนะคะ ทีนี้ก็จะได้แล้วเนาะ มันก็จะได้แล้ว มันก็จะเฮียเนี่ย
ตักให้ผมเลยนะ
เพราะว่า ถั่วอยู่ไหน เดี๋ยวได้ค่ะเด้อเดี๋ยว ถั่วนี่ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะแต่ว่าสำหรับอันแม่ไว้นี่ก็มักใส่ถั่ว เพราะว่าถ้าเฮ็ดก็คือใส่ถั่ว
มาเด้อผู้ใดเลิกเรียนเลิกงานแล้วก็เอายำไปกินนะครับพ่อแม่พี่น้อง แม่อ๋อยเฮ็ดไว้ทานแล้วครับนี่ได้แซ่บบ่ นี่ครับ แม่มานี่ก่อน
อ้าว สำหรับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อครัวแม่อ๋อยแม่อ๋อยก็เฮ็ดยำพาเบิ่งพากินเอาสำหรับลูกๆหลานๆเลิกโรงเรียนมาเลิกงานมาแล้วบ่มีแนวกินก็มาเอาไปกินเด้อค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บายค่ะลูกบาย